ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จตุจักรเรากำลังไปดูต้นไม้กัน สวัสดีทุกคนอยู่กับช่อง MOMAY อยากจะปลูก ตอนนี้เรามา collab กับช่อง
Platymedy โห มันต่างกันจังวะอะไรอย่างเงี้ยอีกช่องหนึ่งเป็นเพลงอีกช่องหนึ่งมันปลูกต้นไม้
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จตุจักรนะจ๊ะ เรากำลัง ไป ดูต้นไม้กัน
มาดูต้นไม้แต่ว่าได้น้ำหอม
<laughs> ล่าสุดนี่ได้น้ำหอมไปแล้ว
ได้น้ำหอม
ได้น้ำหอมไว้ในห้องไปแล้ว วันนี้ก็เป็นวันพฤหัส ต้นไม้ก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะ โอเคไปดูกันเลย เย่เย่ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็แวะกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยไปเดิน กันต่อนะคะ
มียาเร่งรากไหมคะ
มีค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้ 30 บาท
30 บาท
แล้วก็มีเป็นเจลด้วยค่ะ 200 บาท
อ๋อ
แล้วก็อันนี้จะแพงกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นเนื้อเจล
งั้นก็เอาอันนี้ค่ะ กับสตาร์เกิลจี
ได้จ้ะ เอาสองอันนี้นะคะ
เมย์ซื้ออะไรมาวันนี้
นี่เราก็ซื้อเป็นถาดเพาะเมล็ดมา อันนี้ 80 บาท
เออ
แต่ว่าเราใช้คนละครึ่งก็เหลือ 40 บาท
ฟ้า
สตาร์เกิลจี
คืออะไรวะ
มันเป็นเหมือน
ไม่ได้ปลูกต้นไม้ไม่รู้เรื่อง
ยาเขาเรียกอะไรไล่แมลง
แรง
ไล่พวกมดพวกเพลี้ยอะไรอย่างนี้ อันนี้ 35 บาท แล้วก็เป็น B1 เป็นยาเร่งราก
เดี๋ยวB2อ่ะ
B2 ก็กล้วยหอมยังไงล่ะ สองอย่างนี้เราใช้คนละครึ่งก็เหลือประมาณ32 บาท 50 สตางค์
เฮ้ยโคตรถูก
ถูกมาก
ไปต่อ
ป่ะ
นี่โมดู modern มากเลย
ใช่ เป็นการหาอัตโนมัติ อะไร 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 ไหน เลี้ยงปลาด้วย ก็คือ
ปลูกต้นไม้
ล่าสุด ปลูกต้นไม้ไปด้วยเลี้ยงปลาไปด้วยอยู่ในกระถางเดียวกัน
แต่เชื่อไหมถ้าเขาเลี้ยงอะตายทั้งต้นไม้ตายทั้งปลา
<laughs>
ไปชิม
ล่าสุดคุณปาได้อะไรมาคะ
ได้ปลาวาฬปลาวาฬ
เพราะว่า
มีอันนี้ตัวเล็กแล้วก็มีตัวกลางแล้วก็มีตัวใหญ่ เพราะว่าเห็นแล้วนึกถึงพี่ปายก็เลยซื้อทันที
<laughs> ไม่ชื่อแล้ว เราก็ได้มาเช่นกันแต่เราได้มาเป็นนกตัวเล็กนะคะ
คือเราอะคือเขาอะคือว่าปาไม่เอาต้นไม้แน่นอนเพราะว่า เดี๋ยวมันตาย นี่
ยาวแต่เล็กไง ก็ใหญ่อยู่ เล็ก
เฮ้ยเหมือนร่มเลยกลางร่ม
อันนี้เท่าไหร่อะคะ เอาอันนี้อัน
เดินกลับบ้านเองนะ
แพงแน่เลย รสแมรี่เท่าไหร่อะคะ อ๋อ80กับ100
คิดว่าน่าจะแบบประมาณ 100-200
รสแมรี่ เออ เฮ้ยบอนไซ 9,500บอนไซมะขามอ่ะ อ่ะปาได้ข่าวว่า กำลังอัดเพลงใหม่ใช่ไหม
ก็กำลังอัดเพลงที่2แหละเพราะว่าเพลงแรกอะลงไปแล้ว
ลงไปแล้ว ทุกคนไปฟังกันยัง ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ก็รักไง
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 เป็นแฟนกันไหมคุณชัดนภาธนาดลคนดีรักเธอนี่นะ3 ปีแล้วนะที่เป็นเพื่อนกันมาอยากเป็นสถานะจากเพื่อนเป็นแฟนอยากบอกว่ารักเธอมาตั้งนานแต่ก็กลัวว่าเธอนั้นจะไม่แคร์อยากจะมีเธออยู่ในวันอ่อนแออยากจะบอกว่ารักรักเธอทุกวันเธอจะมีใจบ้างหรือเปล่าคนดี You make my heart warm and happy สีห้องหัวใจที่ฉันนั้นมีฉันขอยกให้ my girl ทั้งใจ ก็ฉันนั้นมีเธออยู่ข้างกายทุกวันก็ฉันนั้นมีความสุขที่อยู่ใกล้เธอ
ต้องบอกก่อนเลยว่าบีทอะ ขอบคุณนะคะ ไว้รับบีทมากเพราะว่าเราได้บีทจากเขาแล้วแบบมันดีมากๆเลยอะไรเงี้ยเขาเป็นช่องที่ดีมากเลยนะเพราะว่า หลายคนเขาอยากร้องเพลงอยากแต่งเพลงอะแต่เขาทำดนตรีทำเพลงไม่ได้ก็มีช่อง YouTube นี่แหละที่เขาทำบีทมาให้อะไรเงี้ยแล้วแถมยังหารายได้ได้ด้วยนะแล้วก็ยังไปซื้อเพลงเขาได้ด้วยอะไรเงี้ยดีมากเลยอะ เราก็ได้มาจากตรงนั้นแหละมาทำเพลงค่ะ
เดี๋ยวเพลงก็จะ เราจะใส่ไว้ในคลิปเป็นช่วงหนึ่งที่ปาอัดไว้แล้วนะส่วนเพลงเต็มก็รอไปฟังกันได้ที่ช่องของ
Platymedy
Platymedy นะคะ โอเค
คนละเราเจอสัตว์ประหลาด เราเจอสัตว์ประหลาดที่สวนจตุจักร แต่เขากำลังเข้าไปถังขยะ เขาต้องหิว
หิวอย่างแน่นอน
น้อง
เขาชะโงกหัวขึ้นมา
แล้วก้าวเข้าขวา
อย่างช้าช้า
นอน นอน นอนจ๋า นอน
เขาทำตัวเป็นหินเพื่อไม่ให้คนจับได้ ว่าเขานั้นกำลัง คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ไป ไป
เหมือนต้องเพลงสุดปังปะเดิน เดินและเดินโอ้ยเฮียดหยุดละ น้องเดินต่อ คนฝั่งนู้นเขาจะตกใจหรือไม่ เห็นแล้ว <laughs> เขาเห็นหรือยัง
คนฝั่งนั้นเขาเห็นหรือยัง
ยัง ไม่เห็น เหี้ยกูกลัวไม่เอาแล้ว
<laughs>